ครับแต้มแรกเบ็ดพันนะครับ เอ็นฟูครับผม ครับนาๆพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้พามาลงหมายแม่น้ำปราจีนบุรีเช่นเคยนะครับ ที่แรกว่าจะไปลงตรงโน้นทางไปย่านนางวิ่งครับชันๆนะครับ พอดีเมื่อเช้าเนี่ยกำลังจะขับรถเข้าไปครับก็มีนานาครับถอยเข้าไปจอดพอดีครับก็เลย ลงไปดูหมายแล้วมันก็ค่อนข้างชันมันก็ทรุดตัวไปบางส่วนครับหลังจากที่น้ำมันขึ้นแล้วมานะครับ มันก็มีแดดครับประเด็นคือแดดด้วยครับช่วงสายๆก็เลย ลองย้ายมาหมายใกล้ๆแถวท่าตูมดูครับผมดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ ก็วันนี้ว่างครับมาเดินมาดูว่างเลยลงมาครับผม ว่าออกมาสายแล้วครับ7 โมง 8 โมงแล้วครับเดี๋ยวลองลุ้นกันครับ ใกล้ๆดูครับว่าจะมีไหมครับ ติดตามครับผม บังครับ ใส่สวยๆแล้วครับผม นั่งรอจนจะหลับแล้วครับผมครับแต้มสองครับผม นาตอนนี้เวลาประมาณ10 โมงครับ เงียบเหมือนกันครับมีปลา ตะเพียนหนึ่งตัวกระมังหนึ่งตัวเข้าครับผมแต่ดูสภาพแล้วเงียบครับ นั่งเงียบน้ำวันนี้ไม่ลงครับน้ำคล้ายๆจะหนุนครับ น้ำขึ้นตลอดเลยครับวันนี้ขยับขึ้นมาเรื่อยๆเช้ามาระดับหนึ่งนี้ขึ้นมา พอสมควรแล้วครับน้ำนิ่งครับน้ำหนุน นะครับปลาไม่มีขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับเงียบเดี๋ยวลองลุ้นดูครับ หมายไม่ได้ว่าจะมาครับที่ไปอีกหมายหนึ่งพอดีมีน้ามาลงก่อนก็เลยแวะมาหมายนี้ดูไม่มีคนก็เลย ลงมานะครับผมเราลองดูครับอาจจะมีใหญ่แอบมาก็ได้ครับใครจะไปรู้ครับแม่น้ำธรรมชาติ ชมกันต่อเลยครับผม นะตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก บ่ายโมงครึ่งครับ วันนี้ก็ สถานการณ์ครับน้ำไม่ลงเลยครับน้ำคล้ายๆจะหนุนขึ้นนะครับเงียบนะครับเงียบกริบ มีแค่ปลาตะเพียนหนึ่งแต้มปลากระมังหนึ่งแต้มที่เหลือก็ไม่มีเข้ามาสะกิดอะไรครับเงียบกริบจริงๆครับ ก็ไม่เป็นไรครับมันหมายธรรมชาติครับก็มานั่งเพลินๆพักผ่อนตากลมไปครับก็ลุ้นๆกันไปนะครับผมก็ท่านที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กำลังใจกันด้วยนะครับดูครับหมายหน้าเราจะพา พี่น้องๆนาไปที่ไหนกันนะครับผมส่วนช่วงแม่น้ำวันนี้ก็เงียบๆครับแต่อาจจะไม่ถูกหมายนะครับเดี๋ยวอาจจะไม่ถูกปากเดี๋ยวเราก็ต้องไปล่าตัวกันต่อไปครับส่วนวันนี้ ก็สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปก่อนครับผม